สวัสด no, so, oh, okay. so, so ีนะพ่อแม่พ so ี่น้อง FC วาสุกะสุขก่อนสบายดีเด้อสาวจอยโอยสบายดีเนาะโดยแม่ลูกอ่อนเฮามาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้นี้เพิ่นมาขายยังเด้มื้อนี้บ่มาเต็มแงให้เจ้ามาขาย่ปอีเด้อมาซื้อจ้จซื้อบ่ได้บ่มาให้มาให้จพร้อมดเอายังให้ข่อยนกอีหยังเบิ่งก็เด้อ เงดวยฮะมยนบอนี่นะเปันนะเกันาะเมเป๊มาให้เสเป๊มาเอามาให้คอยบอเฮยน่ะเปิดอาให้เอาให้กับลานึงน่ะไปค่ะแม่กระใบกระโดนอ่เปิดเอพี่น้องใโตค่ะเมยเปิดเอาเมเป๊กมาให้เสาทองเนาะกับใบกระโดนพลอยพี่น้อง ไปกระโดนอ่อนอันนี้เลามาให้ตัวนี้ตัวจอยตัวนี้เรามาขายเจ้าดี่ยวตัวขายเอามาขายเจ้าจักว่าจอยเจ้าเอามาขายให้ไม่จอยไปจักเนาะตัาขายนี่มีทั้งตัวขายตัวอันนี้จะาห่อหนิสี่ป่ะดีสามสี่ห่อเกินไปหน่อยพีนาะเอ้ย Bạc đồn hoặc đồ, yeah. <laughs> ừ, ừ. à, nào mà hay. Bạc đồn bài hạng. Bạc đồn nào chung vô vậy. Chung vô chung chung vô chung vô chung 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 vô chung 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 vô chung chung vô chung vô chung vô chung chung vô chung vô chung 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 vô chung chung บ่หั่นพล่มมาพี่เดีอก็ไปจอยห่อนเด้กินไม่นี่ตัวเห็ดบวกสองแสนเห็ดบวกกระดาษแใครไม่เป่งมาแดงให้สะท้องอีกแล้วสะท่องกระอิมจนย่างบุเป็นไอ้พี่น้องเอ้ยมานอนเฮือนบ่มาหนีน่ะ เมื่อนานเราจอดไปหน้าอย่างเงี้ยพี่ว่าายอะไรไปหน้าอี่นักินอ่าม่ได้กินกินบ่มีแงวนะคอยนะไปตลาดเขาบ่ได้ยังดอกบานอยู่ไนะเคยกระทองซื้อกินแต่บะหมี่งวนี่ยแล้วเฮ็ดปวดสองแสนแต่คอยจะไปกินยังได้อัน <laughs> เจอ,อยังไงแต่นี้ได้นี่น่าจะหมักยิ้มจีกับอันอันหมักเงี้ยนี่เพื่อนแถมพี่น้อง ่กับเจดีเจดีพี่น้องเนาะอุดหนุนเพิ่นเด้อเนาะไปพี่น้องอ่ะอันที่ที่อยากอุดหนุนเพิ่นเนี่ยแม่นียังไงครัี่มักของแถมเพิ่นวอมัดของแถมเพิ่นได้เพ็่นเจ๊เทกชื่อยังไงวะเชื่ออยู่ได้มัาแงวนะมันสมบูรณ์หวานเนาะเมนเยอะก็สี่จุกสิพันปกติน่ะเพิ่นเพิ่นขายอันอันนั้นขายจุกหรือหาพันมัน มันเป็นแม่บ่แหละเนาะเอากระซ้ hey. ah, ําเป็นหยังมาขวดใส่บ่จ้อยมาขวดแล้วจังใส่ถุงไว้คุกดเดี๋ยวไปเอากระามาวใ่นวเป็นวแซ่บพ่อแม่พี่น้องกินข้าวดบได้กินข้าวอ่นกองนะยังบ่ได้เดเนาะหโอ้ยังอีกเนาะแบ่งเบาะเจ้าหลายเบาะหลายเติบบ่ได้ไปตอยบ่แดงหลายมือเติบ ได้อยู่บ่เห็ดปวกเอาไปหาบ่วไม่ได้ไปหาคือไม่เคยทิ้เอาเพหมะวลงว่าเห็ดไกลลงคุณบ่ลงคุณเนาะคือเห็ดออกเห็นว่าคอยเห็นนั่าลงคุณคอยเห็นมันคือออกในเฟรตลายแท้กระจ่อยลงบุญโทรมาบอาอ่างแล้วดิให้เรามาไว่ายะอืมอ้าวบอกอ่างแม่ในี่ให้เรามาไว่ายะ đông bùn thô mà nó chỉ phải thảm bắt trời và ao nhang đây hả thà vừng đây à. hãy à phong này phía nào fc phăng lắm nhé đôi Nàng nhu. Nhu sai. Nhu cấp phụ bao. Nhu cấp sở hôn. Nhu cấp hôn. Nhu cấp sở mấy Nhu cấp đen. hôn. Nhu cấp sở mấy Nhu cấp đen? เออเอาป้าเพิ่นเพิ่น,นชื่อทุเรียนให้เมียเพิ่นได้เพิ่นจะเอาใจยังดี่นี่มาแรกกินเด้อแกงเห็ดบวก <c oughs> นีแหละป้าจอยนีแหละเพิ่นไปเอากระซามมาเทลงไปเป้งเนะงาะโอ้ยปลาดุเจ้าคือช่วงมูเนาะเป็นใจขห,หมูอยู่เนาะ <c oughs>

ได้กินแบบฟีแล้วก็ม nah ีอันฟักกระโดนอีกเนาะใบกระโดนกินแบบว่าฮอฮไม่เป้งบ่แดงนะพ่อพี่น้องโอ้ยสิยำกินก่อนบัดนี้เอาหวงไข่ซอยใสล่ะกะหอมแดงซอยใพวกนยมันยยำแม่นแล้วกฮอกับผักกระโดนมันมันเพิ่นเอาผักกระโดนมาให้เนาะผักกระโดนก็พอดีกินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าถ้าอ่อนนีมันสิขมเนาะอันนี้พอดีมันมันอยู่บ่ต้นนี่ มันเพราะว่าใบกระโดนนี่มันสิเป็นบางต้นนะบางต้นน้มันบางต้นก็ฝาดเนาะบางต้นก็ขมตัวนี้เราเพิ่นเอามาให้อนี้ตักห่าอันนี้เพิ่นเอามาขายอันนี้เนาะปลกออกเลยจับเขานเป็นเมือสวยมันมหยำ่หยงกินเล่นเนาะตัวเขียวๆยังแซ่บเนาะเขียว่มกสีหอพ่อแม่พี่น้องเอ้ถ้ายุงเทพนี่ป้าแพงเติบไบ้นี่นะ ให้เอ้ยเจ้าไปหาเงินเลยเอ้ยหรือน้องไปหรอบอกไปบอได้เนาะไปมืตัวกันตะกี้เพิ่นลงมาอันเพิ่นขึ้นมานั่นชิซื่อดูเพิ่นมกพามแซ่บปรดีอิ่มมาดินะอิ่มอิ่มไม่เป่งกะสิเพิ่นเอามาขายกะมาค้ำเลยเนาะมามาเตน่าบอกมาเตน่าค้ำเจ้าไปต่อยผู้เดียว จะใครนันไปใช่ค่ะไข่มันคนก้อยกินเออไข่มันเป็นแม่เป้งว่าอะไรเนาะเป็นนางดิคนก้อยกินไข่เพคนก็ดีใจน้ำเจ้าอยู่บ่จะได้เข่าได้น้ำให้ลูกกินมีคนดีใจนอยู่บ่มีคนถามอยู่บ่ว่าจะเอามาจะใส่บ่มีก็เขาบ่จักเขาคิดว่าจะซื้อเองเขาบ่จักเนี่ยบวชจักตัเอยน้องจะคลองอะไรเนาะ เพื่อนไปถามบอกว่าใครซื้อมาหาอี๋งสิบอกใเพื่อนทำยืมบ้าอืมให้ทำหัวเพน่อนคนน้เออเพื่อนเห็นบอวอมือนี่เพื่อนนั่นอ๋อน้าบอว์ตาจันหน้าบอว์อ้าวเราไปชื่อไก่บ้างเนาะอ๋อเพื่อนเห็นเราไปชื่อไก่ือเพื่อนเพื่อนได้เห็นเข่ากล้องายอืรก็เลยถามว่าจังใดอ๋อในแถวแม่ว่าพูดอย่า ตะกี้ว่ามีคนถ่ายแล้วตะกี้ว่ามีคนถ่ยคนว่ะใ่ถายมาะกี้ว่ามีคนถ่าย้ายถ่ายก่อ้ายถ่ายก็ถ่ายเบี้วกมใาขวดขวตัวนี้ก่อนอือตัวนี้้อนตัวนี้เจ้าซื่อเด้โอ้ยเโหร่า ไม่กะท้อเลยเจ้าอันวันไดต้องบุญน่ะพ๋อพ่นมาได้มาไงเอฟซีบอเสียงมาซีเรียงข่าอออเดียเนาะซีเียงอเดี๋ยวฟุ้งตึงอีกแล้วฟุ้งตึงตายอดอีกแล้วอืมไปบัุคนอืมบียงัจัไปบัุคนติ เลยแต่ปะจอยจอยอยเพื่อนหจอยนเทเบกๆนะไข่มัน่นกินแล้วเพิ่ะก้อยกินนลปะไข่มันนะอือบริเผ่าว่าเผ่าเผาเชษเน่ะเผ่ากับเผ่ากับเมื่อก่อนแล้วแหละข่อยบริเผ่าเจ้าเผ่าเจ้ากับเมื่อก่นแล้วแหละข่อยบริเผาได้ข่อยนะ เจ้าก hey, uh? oh ็นั่งกินไปเปล่าไปใช่มาแต่หน้าก็มาคำแหงเลยเข่อยก็มี้กินเองวข่อยก็มีให้กินรุางพอดีพอดิกินของเราเด้อสะพองเออเป่าถืกใจแล้วค่ะเพบาข่อยบไปซื้อปอราข่อยไปซื้ออะไรนะปอบาข่อยบไปซื้อเมื่อนี้ข่อยซื้อแะไวได้กินไปนี่จันมะปพราข่อยนั่นมักของสมชี่อยู่แล้ว muộn gà mì là sạch khu... rồi khay khô tà bà mì là nãy tổ, nãy tăng lạc ạ ừ khô khuất chả là kín bà đá nhạt đấy, khỏi nào kín nhá, kín nhá muộn khay nào, hay lắp bớt ổn à muộn khay không bao giờ lượt kín đâu, ừ, à. bà bà xử, xử ma cơ tờ muộn ẩn phố lượt thím tờ đá màn nào cơ tớ nhớ bà ổn bị sáng lọc muộn khay cũng phải kín gấp khẩu thôi ta à? กับพวกนี้แล้วมีแต่ชํานี่ทช่คเราเราไปอืแบบนี้อาหารเาแบบนี้อืมอาหารเราเป็นหมูมงแบบซีะเอเก็บเอาไนข้ปุ้นนะนะเศนขปุ้นชื่อมาไววกินกับันนั่นเนาะกับมันอ่าคือสีมันเนาะสี่สิบพันนะะประมาณเนาะ เดี๋สิพันเนาะอเดี๋ยวอันเราเฟื่อนไปหาในการเพื่อได้ง่ายได้อาหารชั้นสูงเนาะเจ็น้องปลาโว้ยอยู่สูงแงนจนข้อสิขาดพุ่นเลยเพื่อสีได้เพื่อนกับเจ็บปวดก็บไม่ง่ายพูดเลยพี่น้องเอ้ยกะของอยู่ของกินบ้านนอกเข้าเนาะบ่บ่กินแบบซี่กับเจ๊กินแบบใดได้กินนะนนี่ก็ว่าดีแล้วะหาไพ่คิเดียรนี่เนี่ย เบิดแล้วพี่น้องไปหางชั้นชูงแนะอย่นี้นะชิชูงชมได้ดี้เฮ้ยมันมันเขียวกินขั้วกับมันาขั้วกินนิดแก่เสร็จดิเจ้าว่าไปต่อยต่อยมีอยู่เนาะทางมันไะมีแต่เมเป้งแล้วบบดนี้นะโอ้โหมันตกเลยเมเป้งขั้วใส่กันด้วยบบดนี้โตที่เพิ่นเอามาให้อันนี้เพิ่นเอาให้นี่พ่อแม่พี่น้องถ้าเพิ่นบ่ให้ก็สิได้อยู่หามกเนาะ ไครมันกับเป็นแม่บ้าแล้วเนาะเริ่มเ,เป็นแม่เป็นยังเลยผูกป้าจอยกระเป๋ากะอันเขียวๆตัวนึงฮะอันเขียวมีฝ่าพันอะไรเอาใจาไว้ใช่ใช่<อ> <laughs> ขับไปนอนแล้วขับไปนอนแล้วฟ <laughs> <laughs> ุกมันออกมาหนิก็จะใครเดีส้นเสียกับไฟก็ <laughs> <laughs> เก็ยวก <laughs> เดี๋ยวสิให้ป้าจอยเอาเงินจ่ายเนาะพ่่อแมพี่น้องให้ป้าโจกเอาในกระเป๋าพุ่นแหละในกระเป๋าจะท่องบิ่งนับนับของดูมีบ่ถ้ามันมีกะเจ้าโชคดีถ้าข่อยบ่มีกะเจ้าโชคไร่ข่อยใหายจ่ายเลยเด้ม่เด้อเห็ดแห้งเด้อกระเป๋าถลอกได้ มันเปะมีชิพันจิกแเลยหาพันกมันถือเปื่ยมันถืเปื่ยอมีชิบหาพันจิกหนึ่งบอนับเบินับดีดูสิบหาได้สิพพ่อซะเงินดูจะจะมีบอสจะมีบอสจริ หอดบ้จจกพันน่ะจักนับ ah, mm. uh. uh, ่ดูให้ให้นับแมงบวนับเนาะพี่เนาะยังจับรูปไห่รูปไห่เจบบุพกับใบนี่และวใบนี่้บุเทอดมั้นี่จแล้วนับจกนับไปไหยเศร้า พี่คะอือาจะสีบ้านอ้าวบ่พอบ้านนเวีพี่น้องหาวไกี่ดูมีอ่บ้านเลยนมืองตัวนี้ปอเมืองตัวสีพูนี่ป้เบิวยเลยตัวนี้กับตัวนี้น่ะไวบ้านนี่ได้ดักพันได้จากพัน เจ้าหายังอีกเท่าไรเจ้าหาอีกชิบหาเนาะไปหาเจ้าบมาคอยให้เจ้าจ่ายดินี่นะบนั่นแล้วอ้าเชื่ออยังกับเจ้านั่นจ,จ่ายเจ้าชิวา่าพี่ช้างคอยกให้เจ้าโจกเองคอยปฏิทวเนาะคอย,อยให้เจ้านับเองในกระเป๋าคอยมีเท่าไรคอยกให้เจ้านับ <laughs> <c oughs> เออชิว่าจังได้ฉัน <c oughs> คอยก็ให้เจ้านับเลยเด้คอยก็ไม่ได้หลอกลวงเจ้า <c oughs> ให้จกเองเลยว่าถ้าว่าห้าจกฝั่ีวา่าเชืองไว้อยู่แจนั่นแจน,นี่สินะอันนี้ปดิเชีองแล้วไปเพืองมุดแดงบ่อื่นป้าจอยกับขวก็ลวกล้วงก็ลวก้ลวองอีกแล้วนี่ มันอีกกินแบบอิม่มมีความสุขอ,อ,อ,อะไรเราหมักไหม่อ้าวรอใครขะใครไม่ขะยู่มานีเปิดมานอนบ้านมันนี่เนาะไปต่อยคันบาเด็กแล้วก็เหี่ยวแต่เสะแต่เสะเสมามาสากมักคบมาสักคมเอาไว้ไปกา้นเนี่ยกา้นลูกบ่หรือว่าะบ่บ พ่อกาสีพันนันใช่อีกจะได้นอนีกระเป๋ากันกันนี่ไปหาสิบสองใบหากระซำกันนั่นแหละจ้ะเดีกันเดินนะนีน้ำนีสาหาเอออีกสิบหาพันี่สามสิบไอประด้หออกล่วงเจ้าอันนี้นะอย่างนั้นฟรงเงินบาแม็กซ์สะฟนน่ะ อเล็กอะไรกระเป๋าหอยดีอยน่องบัดบัดบาดจกันพี่น้องเฮ้ยชว่ากนใบพัดนกันนับเอาติอือมีแสนนะมียูแสนนึงหนึ่ามี่เจ็ดแปดเก้าสิ่พอดีพี่น้องสี่สิพันถ้าว่าหาหอกะชิพอดีเป๊ะแล้วดอกแมนเอากะบริมีเนาะ ว่าง่ายใช่้าว่าอันต่างซอยเรียาอันถ้าผู้อื่นมาขายข่อยกับริที่ชื้อนะน้องจงเปิดว่าจะซื้อนะเขาเลียนเขาเขาเปิดพิพิษะเราแบบว่าซีต้อยใส่กะบอเอานะบอกเป็นยังแบบว่าที่คอยซื้อซอยเจ้านี่ก็คือว่าเจ้านะหาเงินซื้อเรียงลูกเจ้าเรียงลูกคือว่าผู้อื่นนี่กะถ้าว่าเขามากก็คือว่าเบ้าก็คือจบแลนะอันนี้แบบเจ้าบอเอาเจ้าผิ ย่างมาเลยได้คาเลยย่างหนึ so, ่งพัดจั๊กชิปขายใส่เนาะคำเลยเขากะก็เลยต้องซื้อก็ต้องเอานะเอาแม่บังแงวเอาบอกเมื่อกินนะพัดได้กินเดี๋ยวบอฟงวนะเรากินเราได้กินเออลูกลูกกินนมลูกเจ็บท้องเนาะพอดีกับเนาะขลามเนากถ้าอันลูกกินนมแม่นะเขากินย่างกับบได้ลูกเจ็บท้อง ว่าบ่อนั่นนะกินได้หรอกินได้ทานนี่ไงกินเล็กน่อยได้แมนกินผัดลูกเจ็บท้องหลักคารัมบางคนน่ะกินข้าวกับเกลือชใช่ปะชาข่อยเห็นยางเนี่ยอ๋อมาต้องอันนี้ม่ของยางใช่ไหมแป้งเขาอื่นผู้ชายจิ้กหวให้กินมีแต่ของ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 ขปรดข่อยไร่ไอันนี้ใช้ผักกัญเงาข่อยเอาไปใส่ตู้เย็นให้แน่ผักกัญเงานี่ข่อยเอาซื้อมาตำใส่มาต้องแล้วพอนี่พี่น้องเลย มกแงวนี่กับข่อยซื้อเองมีเท่าไยเอาเบิ้ดมะเงี้ยวกองพวันมากเลยพี่น้องเห็ดปวกกันประมาณได้พวกซาวดอกเนาะหวานอยู่ไรทอดบัประจอยซาวดอกเนาะสองแสนบ้านมีนีบ้านมีป่วนเดือดตลาดแันวไม่คุ้มใช้กระไม้ใช่ดอกนัันซ้ำซ้ำไหมข่อยซื้อไห่นะสองแสนข่อยก็ยอมแต่ว่าแกงกะ อิ DM, ่มบัตรหนึ่งช่องบททุพูและถวยข่อยปักไงหนึ่งก็คุ้มอยู่เนาะถือว่าคุ้มอ่ะถือว่าคุ้มแบบว่าคุ้มอาหารแพงนะเขาก็กินเต็มอิ่มมาลีแบบเต็มก็ถือว่าปีนี้นั่นได้แล้วแหละได้กินแล้วแหละบออกอีกกะบบเสียใจเจ้าจอยหิวนะะ โอเคเนาะพ่อแม่พ네ี so ่น้องคลิปนี้สาวท้องกาสีได้จ้าคลิปไปแล้วพิ่นกินมักแง้วคาคอพิ่นพิ่นหวานเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามพี่ชาวท้องคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอันแม่แดงเดียวคือเก่าเนาะพิ่นมาขายแม่เป้งหมดแดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องแม่เฮากะพิ่นมาขายเฮากะซื้อเนาะพิ่นเอามาให้เฮากะเอาพ่อแม่พี่น้องเลย ชวยกันไปเนาะชาวทองกับบดิมีก็คือพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเห็นแหละว่าอายังชาวทองนั่นบ่มีเงินนั่นเดิมเป็นแบบว่าย่านเพิ่นมาเก็บค่าไผน่ะอายเพิ่นเลค่าไผ่เทไรเนาะแต่ดีแต่ว่าชาวทองกันยังมีแม่ฮักเนาะที่แบบว่าเพิ่นชอยเรือชาวทองะแหละชาวทองกับชอยเรือไปแบบนี่เนาะเพิ่นชอยข้ามาาข้ากับซอยแบบที่แหละแบบว่า ซอยซื้อกินทะ้แลพ่อแม่พี่น้องถ้าเพื่อนกะถ้าว่าเพื่อนเอามาเนาะถ้าว่าเอาบปซื้อกะที่แรเพื่อนขไปขายแค่ประนิคัมและอือกะเพื่อนเพื่อนกะบรอกไก่จากนี่กะมาเอากะเพื่อนกะเอามาให้น้ำใจเพื่อนกะมีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องชวนขายเพื่อนจะขายส่วนขายเพื่อนจะขายชวนขายเอากะซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อซอยกันไปเนาะบ่ะยากกะใส่ตู้เย็นไว้เพื่ออืมข่อกินคือเก่า ปวดป้าเป็นโต๊ะนี่จับไ่ตลอดโดยเนาะ <c oughs> ก็โอเควันนี้กัสิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกลับขาวัาสบายดีแน่บัดสุกุลทุกคนเนาะ <c oughs> โดยเนอง